อันยอยองครับเพื่อนกลับมาพบกับแอดก้องอีกเช่นเคยกับศึกเซนาคัพประจำสัปดาห์นะครับอ่ะสัปดาห์นี้เรากลับมาที่เซิร์ฟลูดี้บ้างนะครับท่านผู้ชมซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวขอไปอัปเดต meta arena ให้ดูสักนิดนึงเพราะว่าหลายๆคนเห็นปลาทองเข้ามาแล้วเอ้ยมีคนเอามาเล่นหรือเปล่าทีมกายภาพมีมาหรือเปล่านะครับตอนนี้ทีม meta เนี่ยจะเป็นทีม speed นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเน้นการใส่พระแม่กับไอรีนมากๆนะฮะโดยเฉพาะพระแม่ที่เน้นเอามาแบบเป็นถึกตัวถึกแล้วก็เอาไว้ชุบทีมเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่นิยมมากในในทีม set setting นี้นะมันเป็นกึ่งกึ่งสาย damage กึ่งกึ่งสถานะไปในตัว อีกทีมหนึ่งนะครับจะเล่นเป็นคุณพ่อเกริดัสเหมือนเดิมเป็นตัว buff แล้วก็เล่นเป็นแอนเต้เพื่อเป็นตัวสู้ late game นั่นเองนะฮะมีสั่งตายด้วยมีอะไรด้วย ตัวเป็นตัวตอบโต้ตอนช่วง late game ก็ได้ หรือทีม meta เก่าก็ยังอยู่นะครับกับคู่พ่อลูกเอ่อพ่อเกลกับสปีเก้นะครับต่อต้านสถานะ โดยเฉพาะยังมีอยู่เหมือนเดิม แล้วคงถามแบบเอ้ยพี่มีคนเล่นปลาทองเปล่า มีนะครับ มีคนเล่นอยู่นะครับ ก็คือเขาใส่ในแทนในตำแหน่งของสไปค์นั่นเอง ก็คือไม่ใส่ตัวต้านสถานะ แต่ใส่เป็นปลาทองลงไปเพื่อเป็นตัวยืนเฉยๆแล้วก็ <laughs> เด้งเด้งเอานะครับ ซึ่งถามว่ามัน work แค่ไหนเนี่ย ผมเห็นไปดูของคนเกาหลีใช้มา มันก็ใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าต้อง soul เยอะมาก แล้วก็ของต้องค่อนข้างเยอะอะประดงประดับอะไรพวกนี้ gem ดารงดานไนต้องมี ไม่อย่างนั้นเนี่ยปลาทองจะถึกไม่พอ แล้วก็มันก็จะแหลกสลายภายในพริบตานั่นเองนะครับดังนั้นเป็นตัวละครที่เล่นได้แต่ต้อง soul ตันแล้วก็ต้องของเยอะมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดให้ดูนิดนึงหลายๆคนคงสงสัยว่าเอ้ยแล้วปลาทองนี่ต้องระดับไหนวะมันถึงจะเล่นได้อ่ะไปดูเลยนะครับ เนี่ยระดับเนี้ยครับ defense ก็สามหมื่นนะท่านผู้ชม แหวนลดทอน damage นะครับเนี่ยเห็นไหมคือแบบมันมันจำเป็นมากอะนะณจุดๆเนี้ย แหวนลดทอน damage นี่แบบจำเป็นจัดๆนะฮะแล้วก็เอ่อเกราะเนี่ยก็จะใส่เป็นเกราะต้านกันเพราะว่าเกราะต้านเนี่ยมันได้เลือดเพิ่มด้วยนะครับแล้วก็ต้านสถานะยังจำเป็นอยู่นะฮะไม่งั้นเดี๋ยวโดนคริสติเน่เดียทีเดียวตายหานั่นเอง ส่วนอาวุธเนี่ยเขาเรียกเป็นอาวุธเจาะเกราะเลยนะแล้วก็ gem เนี่ยเขาใส่เป็น gem Dark Knight นะครับคือ fix damage แรงขึ้นนะครับเพิ่มเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้านสถานะนะครับสำหรับปลาทองก็ดูเลือดดิแสนแปดแล้วท่านผู้ชม defense อีก สามหมื่น คือถึกมากๆเลยนะอันนี้ soul ตัน เจ็ดสิบ เลยเนี่ยคือถ้าจะเล่นปลาทองก็ต้องแบบเลเวลเนี้ยท่านผู้ชมต้องต้องให้ได้แบบเนี้ยไม่งั้นก็คือมันจะยืนไม่ไหวนะลงทีม speed ไม่ไหวนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่ามันลงได้มันก็เป็นตัวละครที่ซับ damage แล้วก็เป็นตัวที่มีทั้งเร่ง turn มีทั้งลบ buff ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะส่วนหลายๆคนถามถึงทีม speed กายภาพผมไม่เห็นนะฮะทีม speed กายภาพทั้งลีโป้ทั้งเอ่อแรดกิจที่เพิ่งเข้ามาผมไม่เห็นเลย ในขณะที่ทีมที่เล่นอย่างพวกมิสถือนะครับที่เป็นกึ่งๆสถานะ ทีมคริสติเน่ยังมีให้เห็นประปราย ทีมจูดยังเป็น meta อยู่เช่นเดิมนะครับแอนเต้เป็นตัวตอบโต้ยังนิยมเหมือนเดิม แต่ที่หายไปเลยคือ speed กายภาพ เพราะว่าตอนนี้ทีมจูดเนี่ยเขาหาวิธีการแก้ speed กายภาพโดยใช้โดยการใช้แอนเต้หรือว่ายอนฮีหรือไม่บางคนก็เรียกเป็นไอรีนอะไรพวกนี้ตัวแก้ทางมันค่อนข้างเยอะแล้ว ตอนนี้ meta ก็ค่อนข้างจะสลับไปเป็นการเล่นทีมจูดนะครับ สลับกับการเล่นทีมพวกทีมสถานะต่างๆ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าทีมสถานะคริสติเน่นี่ยังได้อยู่นะ แต่ว่าคุณอาจจะต้องอัพ soul เยอะหน่อยไม่งั้นเนี่ยจะไม่สามารถใส่สถานะเข้ากับพวกตัวละครที่ soul มันเยอะหมดแล้วนะครับเรียกได้ว่าคุณต้องมี soul หกสิบ เจ็ดสิบ เทียบเท่ากับไอ้พวกจูดอะไรพวกเนี้ยไม่งั้นนี่แบบว่าเดเดอร์นี่จะไม่ติดเอานะครับอ่ะทีนี้เรามาดูเซนาครับของเราในวันนี้กันดีกว่านะครับผู้พร่ำทำเพลงมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็ไปคนสุดท้ายนะครับ อย่างที่บอกไปตอนนี้พระแม่ฮิตมากนะครับ พระแม่ฮิตมากๆ แล้วก็ เล่นหลังสองก็มีนะ เล่นไอรีนอ่ะ เออ ยืนหลังเป็นตัว damage ด้วย เอาใช้อะไอรีนเป็นตัวแบบ damage กับสถานะ เออ เป็นตัวที่แบบว่าเป็นตัวแบบออก skill บ่อยด้วย แล้วก็นอกจากจูดออก skill ให้ไอรีนออก skill ปาสถานะด้วยช็อตด้วย แล้วก็ไอรีนเป็น damage แบบไม่ได้แรงมาก แต่ถามว่าถ้าเกิดฝ้ายยืนอยู่แล้ว damage ไอรีนมันพอฆ่าฝั่งตรงข้ามได้ไหมมันก็ได้นะ มันต้องใส่อาวุธเจาะเกราะนะครับ เอาไว้สู้ทีม speed ด้วยกันนะครับ แล้วก็ใส่อาวุธสถานะสองอันไปเลย เนี่ยเขาเอาไอรีนมาเล่นเสริมเพื่อให้ทีมของทีม speed เนี่ยมันมีอะไรไปสู้กับฝั่งตรงข้ามได้เยอะขึ้นนะฮะ ส่วนเกราะเนี่ยเขาใส่เป็นต้านทานกับตอบโต้ แล้วก็ gem เนี่ยเขาใส่เป็นตอบโต้ด้วย เรียกได้ว่าเป็น <laughs> ตัวที่ตอบโต้ได้ดีรู้สึกว่าประดับใหม่ประดับสวรรค์นี้จะเป็นประดับที่ยั่วยุนะ ให้ฝั่งตรงข้ามมาตีทำให้ไอรีนเนี่ยเอ่อให้ฝั่งตรงข้ามมาตีไอรีนแล้วก็ไอรีนเนี่ยโต้กลับไป แล้วก็ช็อตฝั่งตรงข้ามมันเองเพราะว่าเขาใส่อาวุธเป็นเพิ่มสถานะด้วยนะครับ อืม อ่าว่าแล้วนะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งทีม standard จูดนะครับ แค่เปลี่ยนแอนเต้เข้ามาใน meta นี้เท่านั้นแหละ ตัวพระแม่อย่างที่บอกไป มัน combo ได้ดีกับไอรีนนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย passive ของพระแม่เนี่ยมันจะมีในส่วนของ อะไรนะ เพิ่มสถานะด้วยนะถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ passive พระแม่มันหลายอย่างนะครับ เหมือนมันจะมีเรื่องของสถานะด้วยอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ดังนั้นเนี่ยถือว่า เอ่อไปกับไอรีนได้ค่อนข้างใช้ได้ ไม่เล่นมิตสึกันแล้ว เอาเอาพระแม่มาดีกว่า เพราะพระแม่เนี่ยมี death ด้วย มีเร่ง turn ด้วย แล้วก็มี buff ชุบด้วยนะครับ ซึ่งสามารถเล่นได้ดีมากกับจูที่แบบว่าบางทีชอบโดนพวกทีม speed กายภาพเปิดมาแล้วแบบเอาแทโอมาซัดทีเดียวหงาย เขาก็เอาพระแม่ชุบกลับขึ้นมานะฮะ แล้วจูเนี่ยก็กลับไปเล่นประดับแม่นยำนะครับ บางคนยังเล่นเป็นแม่นยำกับแหวนทะลุแคบเลือดนะ แต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่เขาเน้นเน้นถึกเนี่ยเขาก็จะเล่นเป็นแหวนซูเปอร์ไซย่าหรือว่าแหวนชุบหกดาวนั่นเอง อ่ะนะครับ ลุยกันดีกว่า เอาละครับย้อนตีไปก่อนนะครับ
내가 나설 때인가? 압도적인 차이를 느껴라.
รูดปั่นไป แต่ยอนนี่สวนแบบแรงจัดๆ
내가 나설 때인가? 압도적인 채를 느껴라. 잠시 내가 나설
เรียบร้อยครับปั่นหนึ่งเสร็จปั่นสองต่อ
압도적
มหากรรมเครื่องซักผ้ายังดำเนินต่อไป นี่ก็สงสัยเหมือนกันนะว่าจริงๆจูดมันก็มีตัวแก้ทางเยอะนะ แต่ว่ามันก็เป็นตัวละครที่สมดุลที่สุดนะตอนนี้จริงๆอ่ะแล้วก็ส่วนใหญ่คือสุดท้ายก็คือคนก็เล่นจูดเป็นหลักแล้วก็เอาทุกตัวเนี่ยมา save มัน <laughs> แต่มาแล้วครับหอกสายฟ้าทะลุนรกนะครับไม่มีอะไรต้านได้ครับท่านผู้ชมใส่อาวุธสถานะสองอันบวกกับพระแม่นะครับไม่มีอะไรต้านได้นะฮะ <laughs> ใส่ต้านสองก่อต้านสองอันยังเอาไม่อยู่เลยและเนี่ยแหละจังหวะพลิกเกมไอรินครั้งเดียวแล้วจบเลยแล้ว damage ไอรินใช้ได้ด้วยเห็นไหมเอาไปยืนหลังสอง damage ก็มีอยู่นะครับออกไปช็อตอีกปึ๊บเรียบร้อย ไม่ได้ขยับอะล็อกเลย เนี่ย meta มันเปลี่ยนเป็นเล่นผสมแล้วนะครับทีมจูดบวกสถานะเป็น meta เลยตอนนี้
쟤는 하세요. 돌아가리.
แต่ผมสงสัยอยู่นะเมื่อกี้ คนใน stream บอกผมมาว่ามันเป็นประดับยั่วยูนะไอไอของที่ไอรินมันใส่อะแต่ทำไมเมื่อกี้มันไม่เห็นโดนยอนฮีตีเลยวะ นั่นสินะ ถ้าผิดพลาดประการใดนี้ผมขออภัยด้วยนะครับ
명한다.
ยังไงเพื่อนๆเพิ่มเติมได้นะครับในช่องคอมเมนต์นะเพราะว่าตอนที่ผมเห็นไอรินเขาใส่ไอประดับสวรรค์อันใหม่อันนี้กันหมดเลย
종말을 쟤는 쟤 돌아가리.
แต่นี้ครับจังหวะนี้ป่าเกลพลิกได้อยู่นะ
내가 이런 일까지 굳이 손을 써야겠
ปาเกลเร่ง turn เก็บไอรีนไปแล้วก็พระแม่ส่วนปาเก็บได้ตัวหนึ่งนะครับจูซ้ำอีกหนึ่งทีแต่อาเนี่ยแหละฮะ นี่คือเหตุว่าทำไมหลายๆคนก็ยังเล่นเกริดัสกันอยู่เพราะว่าถ้าคุณมีโซเจ็ดสิบครับท่านผู้ชมตัวรถเกาะฝั่งตรงข้ามตายไป มันฆ่าเกริดัสไม่ได้เนี่ยแต่นะ จะฆ่าได้หรือเปล่าต้องมาดูกัน
할 것입니다. 이럴 수 없어.
แอนเต้ล่วงไปแล้วนะครับ
압도적인 차이를 느껴라.
เร่ง turn ไปเรียบร้อยเดี๋ยวพี่จูดปั่นเข้าไป เอ้ยก็เข้าอยู่นั่นน่ะ ต้องมาดูว่าโอ้โหเลสบีเอพระแม่อย่างแรง ไม่ไหวนะครับไม่มีร่างซุปเปอร์ไซย่าเอาไม่อยู่
드리지요.
เอส บี เอ แม่งแรงจริง คู่ที่สองครับเป็นทีมจูดนะฮะยังมีคนเล่น ดี อาร์ อยู่ไหมก็มีนะฮะเอามาตั้งสถานะแล้วก็กันสวนกลับนั่นเองส่วนอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเดิมครับ standard ทีมเอ่อจูดสถานะผมต้องเรียกเป็นทีมจูดสถานะแล้วป่ะ อืม ย้อนตีไปก่อนครับ
선물이야.
สองทีโอ้โหมันแรงจริงๆว่ะ ยอนนี่ยังไงก็แรงอ่ะ
손을 써야겠나?
คืออัพโซเต็มๆนี่มันต้องไม่ผิดหวังอ่ะเปิดมานี่หายแน่นอนใส่แหวนทะลุ buff นี่กวาดหมด
원념이여, 달빛에
จูโทกลับมาเก็บไปได้ตัวหนึ่งพระแม่สวนกลับไปครับแปดเดทเข้าไปสองตัว
그렇게는 못 잡을걸.
โอ้โหแล้วจังหวะนี้สวยมากครับเพราะว่าไอรีนโดนเก็บไปแล้วลุกขึ้นมาเป็นซอมบี้แล้วโดนเกริดัสครับปาอีกาใส่ไปเรียกได้ว่าไม่ได้สวนไม่ได้เล่นพระแม่ก็ล่วงไปเหมือนกันร่างซูเปอร์ไซย่านี่มัน strong จริง
그렇게는 못 잡을걸. 정말 이상한 거.
ย้อน damage ไม่ไม่มีแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว โดนจูทุบไปหนึ่งที
선물이야.
โอ้แต่ยอนยังได้อยู่อ่ะยังได้อยู่จะเก็บเกริดัสได้หรือเปล่าอะ
넌 죄가 되어. 지옥의
โอ้โหแต่พระแม่มีเดท
빛을
จัดเข้าไปหนึ่งทีตายหรือเปล่าซึบน่าจะตายแหละ skill นี้ส่วนใหญ่ไม่มีใครรอดเรียบร้อยฮะแล้วร่างซูเปอร์ไซย่าตายไปก็ไม่น่าไหวแล้วมั้ง
빛의 여신을 따라 악으로부터 그대
ไม่น่าจะฆ่าพระแม่ได้นี่คือประเด็น
것 입니다.
เพราะว่าพระแม่พวกนี้นี่โซเกือบเต็มกันหมดนะท่านผู้ชม เนี่ยแล้วจังหวะพลิกท้ายเกม ฆ่าไปเลยพระแม่บอก พระแม่บอกรอชุบแล้วถ้าช็อตนี้ไม่ตายนะ พระแม่ชุบเลยนะเนี่ยเอาจริง ขอมาตายยังมีอยู่ครับและเรียบร้อยโอ้โห กลับมาครบที่ครบถ้วน เจองี้เป็นใครก็น่าสั่นครับ ลุกขึ้นมาท่วนหน้าแล้วไอรีนมาปุ๊บช็อตเข้ามาช็อตหน่อย บอกว่าตอนนี้ meta มันเปลี่ยนแล้วนะ เป็นไม่ใช่ทีมแบบ damage อย่างเดียวแล้วกลายเป็น damage กึ่งสถานะ แต่ถามว่า damage ล้วนๆอย่างเช่นพวกทีมเกริดัสเล่นได้ไหมก็ยังพอได้นะเพราะยังมีคนเล่นแบบพวก เออเกริดัสคู่กับสปีเก้เหมือนเดิมอะก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ นอกจากไอทีมสถานะอันเนี้ยคือแบบถ้าไม่มีสปีเก้นี่เอาไม่อยู่จริง
쓰러지지 않는다.
ไปดูอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นทาง เมื่อกี้คู่ไหนละคู่ขวาละเออฝั่งนี้นะครับมาอันนี้เป็นทีมเหมือนกันเลยนะ อันนี้คือยังเป็นเล่นทีม standard สปีเก้สปีเก้อยู่
선물이야. 선물이야.
내가 돌아올 때까지 굳이 손을 써야겠나?
받아, 이 선물이야.
내가 일하는
เห็น damage เวลายอนโต้แล้วแบบฟินนะ
손을 써야겠나?
มันดูแบบแรงแรง
잠시
อันนี้ก็แรงเหมือนกันเนี่ยยอนเปิดก่อนแล้วจูโคเข้าไปอีกทีนึงนี่คือจบอ่ะ
때의 힘이
คุณพ่อครับ แบกไหวหรือเปล่า ซัดน้องยอนล่วงไปก่อน
못 잡을걸?
모조리 쓸어버려라. 나의 영물이야. 모조리 쓸어버려라. 나의 영물이야. 내가 나설 때인가? 압도적인
เอาละครับถึงตาพี่จูดบ้างปั่นไป เรียบร้อยฮะ
이런 녀석에게
명한
พ่อจะซุปเปอร์ไซยงซุปเปอร์ไซย่าอะไรฮะไม่ไหวแน่นอน เจอจูดมีรถเกาะนี่ ซุปเปอร์ไซย่าก็แหลกเป็นผง เรียบร้อยจบไวมาก เอาจริงนะผมว่านะใครที่ได้เปิดออกตีก่อนเนี่ย แล้วยอนมันตีแล้วล่วงไปสักสองตัวก่อนนี่ยังไงก็ได้เปรียบนะแล้วถ้าเกิดแบบจูดมันไม่แบบ เอ ไอ เกลือๆออก skill มั่วๆนะยังไงยังไงนี่คือคนเปิดก่อนนี่เปอร์เซ็นต์ชนะนี่สูงกว่าอยู่แล้วอะ ก็ยอนมาถึงตีล่วงไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วฝั่งตรงข้ามยังมีวอยชิลอยู่ใช่ไหมแล้วพออีกฝั่งหนึ่งมาตีกลับมายอนสวนอีกทีนึงแล้วจูดออก skill กลายเป็นวอยหมดเกาะหมดพอดีจูดอัดเข้า skill เข้าไปก็หน้าแหกกันหมด
나설 때인가? 압도적인 차이를 느껴라.
받아, 선물이야.
쟤는 이제 돌아가라.
ไอรินออก skill แล้วครับ
고작 이런 녀석에게.
สวนกลับมาช็อต โอ้โหแต่ไอนี้ไม่ช็อตนะฮะ ตีกลับไปไม่ช็อตเหมือนกัน
걔는 우리를 못 잡을걸?
เดี๋ยวนี้นี่พวกตัวถึกๆนี่ต้องใส่เกราะต้านสองอันหมดแล้วมั้ง ไม่งั้นไม่ไหวนะตอนนี้คอร์สนี่ฮิตมาก คอร์ส <laughs> คอร์สไอรีน เจ็ด เค สอง อย่างสวย สายฟ้าสีแดง อลังการจัดๆ
어딜 보는 거야? 걔는 우리를 못 잡을걸?고작 이런 녀석이요.
อืม สวนไปสวนมาอืม สวนไปสวนมาสวนแล้วสวนอีก
이런 녀석에게.
เนี่ยเป็น meta ไอรีน carry อ่ะ สุดยอด ดูดิคือแบบไอรีนแบกจัดๆเลยนะเนี่ยจูนแม่งยืนติดสถานะกันนะแต่เรียบร้อยครับมี skill ลบ buff
각오는 되었는가? 만 제가 되어요. 꿰뚫어 불꽃의 창이여! 꿰뚫어 불꽃의 창이여!
내가 나설 때인가? 압도적인 차이를 느껴라. 잠시
불쌍한 영혼을 위해 기도드리지요.
มามาดูรอบรองกันบ้างครับ แต่นี่มันเริ่มจะเป็นทีมเหมือนกันนะ ซ้ำๆหน่อยอย่าว่ากันนะ แต่ว่าวันนี้มันก็ถือว่าเป็น meta ใหม่อยู่เหมือนกัน แม้ว่ามันจะทีมเหมือนกันก็เถอะนะ
선물이야.
ตอนเปิดไปสองทีแล้วก็พระแม่สวนมา
달빛을 칼날
แปะเดทกันไปคนละชื่นใจหนึ่งคนละหนึ่งดอกก่อน ติดไหมน่ะ ไม่ติดเหรอโอ้ติดตัวเดียวนะ ใส่ก่อต้านกันมาแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยครับ ไอรีนโดนเสียบเร่งไปสาม turn ละ จะล้มแล้วน่ะ ช็อตไป
이런 녀 석에게 어딜 보는 거야? 그렇게는 우리를 못 잡을걸. 지옥의 망자들이여, 심연의 끝으로
แม่
또 하 겠습니 다.
ใส่ปั๊บ ทุบไป ดึงเพื่อนขึ้นมา
어딜 보는 거야? 그렇게는 우리를 못 잡을걸.
내가 나설 때인가? 압도적인 차이를 느껴라.
พี่จูดปั่นคืนไปเรียบร้อยไหมหมดครับแบบนี้สองดอกแบบชื่นใจ
압도적인 차이를 느껴라. 잠시
แล้วออกไป เอส บี เอ หนึ่งทีซึบบึ้ม
빛의 여신을 따라
เนี่ยไอรีนมันทำให้พลังในการบุกแบบสุดยอดมากอะ
할 것입니다.
แล้วด้วยเขาเล่นเป็นแบบนี้มั้งผมว่าเลยทีมถึกมันเลยหายหมดเลยเนี่ย
종말을 선사하라.
ว่าทีมถึก damage มันจะแบบต้านทานไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ
통곡
지지 않는 불꽃 속에
ไม่งั้นก็คือทีมถึกต้องใส่สปีเก้หรือลงไปเพื่อเอาต้านทานอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่งั้นก็ไม่ไหว
지옥의 원념이여
พอมาเล่นแบบนี้กลายเป็นทีม speed เริ่มน่ากลัวขึ้นกว่าเดิมมาก ไม่ใช่ที่ damage นะแต่ว่าด้วยความที่ ถึกอึดถึกตายยากขึ้นแล้วก็มีไอรีนคอยช็อตพระแม่คอยเดทอย่างเงี้ย
원념 빛을 칼날 속 고작 이런 녀석에게 놓치지 않겠습니다.
써야겠나?
꿰뚫어라, 불꽃의 창이여!
내가 나설 때인가? 압도적인 차이를 느껴라. 쟤는 참 돌아가리.
여신이시여,
พระแม่ตายยากเหลือเกินโอ้โหยังถึก
빛의 여신을 따라 악으로부터 그들을
ตายเกิดตายเกิดรัวๆ
습니다. 지지 않는 불꽃 속에서 영원히 울부짖어라! 야! 빛의 여신을 따라 악으로부터 그들을 지옥의 원념이여, 달빛의 칼날 속으로 놓치지 않겠습니다. 지옥의 망자들이여, 심연의 끝으로 인도하겠습니다. 타오르는 승리의 깃발이여! 야! 여신이시여,
นี่คือแบบสู้พระแม่คนเดียวนี่สองนาทีเลยนะ
찬양.
เล่นเขาแบบพระแม่บอกแบบว่าพรุ่งนี้ก็ยังไหวอ่ะอีกฝั่งหนึ่งนะครับทีมสปีเก้นะครับกับทีมของพระแม่เอง
받아. 선물이야. 받아. 여신 선물이야. 이시여.
내가 나설 때인가? 압도적인 차이를 느껴라. 잠시 쉬. 내가 나설 때인가? 압도적인 차이를 느껴라.
어딜 보는 거야? 그렇게는 우리를 못 잡을걸.
받아라! 성불의 힘을!
받아. 여신 선물이야. 이시여.
เห็นไหมสไปยังดีอยู่แต่ว่าเมื่อกี้คือช็อตติดหมดนะครับแต่ว่าสไปล้างให้พอดีก็ลุกขึ้นมาทั้งทีม
못 잡을걸?
명하리라.
จูดปิดเกมเลยอย่างนี้
선사하라.
โอ้ยชื่นใจโอ้โหแล้วเกดัสออก skill อย่างกระจับวางครับเร่ง turn สี่ turn ปล่อยอีกาส่งไอรีนลงหลุมทันทีกด skill อย่างกับกดมือ
여긴
เอาละครับ ดูคู่ชิงกันนะครับ ทีมสปีเก้เจอกับทีมของพระแม่ กลายเป็นเล่นไปเล่นมากลับมาเล่นสไปคู่พ่อเหมือนเดิม ดีสุด
선물이야.
내가 나설 때인가? 압도적인 차이를 느껴라. 돌아가리. 내가 나설 때인가? 압도적인 차이를 느껴라.
อ๋อผมเห็นแล้ว ไอแหวนยั่วยุที่เมื่อกี้พ่อเกริดัสใส่อยู่ มันน่าจะแสดงผลคือเวลาออกไปตี speed แน่เลย แล้วก็จะไปล็อกตัวที่มีแหวนยั่วยุอยู่นะครับ อืม น่าจะใช่นะ เพราะเมื่อกี้ผมเห็นจูดใช่ไหม ออกไปแล้วล็อกกระโดดไปตีพ่อเลย มันไม่ได้บังเอิญใช่ไหม
내가 이런 데
น่าจะมีไว้เพื่อล็อกตัวแบบว่าเวลาออกไปตีติด speed แล้วให้ไปตี ตัว damage อย่างเช่นพวกจูดอะไรพวกนี้จะได้ไม่โดนนะครับ เนี่ยเห็นไหมจะไปตีพ่อตลอดเวลา
어딜 보는 거야? 그렇게는 우리를 못 잡을걸.
명한다. 종말을 선사하라.
อื้อหือ เออใช่จริงด้วย เออมันจะล่อไปตีที่เกริดัสตลอด
내가 나설 때인가? 압도적인 차이를 느껴라. 잠시 쉬구나.
ดูเหมือนจะมีผลตอนตีติด speed นะ แต่ผมสงสัยไง หรือว่าเพราะยอนฮีมันตีสามเป้าวะ มันเลยตีมั่ว ถ้ามันตีเป้าเดียวถึงจะล็อกไปที่ตัวละครที่ใส่แหวนใส่แหวนสวรรค์ นั่นสินะ ใครใครมีใครรู้ตรงนี้เพิ่มเติมนี่อธิบายไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ
내가 이런 데까지 굳이 손을 써야겠나?
โอ้โห คุณลูกเก็บ คุณลูก คุณลูกปิดเกม เฉย โอ้โห แบบว่าจู่ๆก็ออก skill เร่ง turn แบบไม่มีปี่มีขลุ่ย สไปซ์ของเรา เอ้ย ผมไม่ได้เรียกชื่อสไปซ์มานานแค่ไหนแล้ว เรียกสปีเก้เหมือนเดิมนะ รู้สึกว่าไม่คล่องปากไงไม่รู้นะครับ ก็ทีมคุณพ่อลูกก็ยังโอเคอยู่นะ แต่ว่าเราได้เห็น meta ใหม่กับการเล่นไอรีนนี่ผมก็รู้สึกว่ามันเจ๋งดีนะ เป็นทีมผสมที่ strong มากๆ สู้ได้ทั้งถึกแล้วก็ทีมทีม speed ด้วยกันคืออะไรล่ะทีม speed ผู้ผิดผู้ถูกหมดแล้วสงสัยจะหิวข้าวแล้วท่านผู้ชมยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสำหรับซีรีส์เซนะครับของเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าหวังว่าจะได้เห็นปลาทอง เพราะว่าในอันดับ rank เนี่ย รู้สึกว่าจะมีปลาทองอ้าวเขาปิดไปแล้วเหรอ ไม่นะ เดี๋ยว เขาออกมาแล้วเหรอ หรือเขาแรงเขาตก อ๋อ ยังอยู่ยังอยู่โอ้นึกว่าจะนึกว่าจะเลิกเล่นไปซะละขอให้ได้เข้าเซนนะครับ ไป week ถัดไปนะครับ วันนี้ตัดรอบวันนี้ก็ขอให้ เอาปลาทองไปใช้ในใน <laughs> ตอนตอนแข่งเซน่าด้วยนะ อยากดูว่าจะปลาทองจะไปสู่ฝั่งฝันได้หรือเปล่านะฮะลิโป้กับแรงกิจนี่หายไปเลย น่าสงสารมากทีมถึกนี่ก็เกลี้ยงเลยนะ แต่ว่ามีทีม speed อยู่นะ อันนี้น่าแปลกมาก อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อ อันนี้น่าจะ เอ้า bug เหรอ เมื่อกี้น่าจะ bug อะนะครับ ออกมาเป็นตัวเลยว่าหนึ่งเนี่ย งงเลยว่าหนึ่งเลย สงสัยน่าจะ bug โอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับเซนะครับ บ๊ายบายจ้า